สวัสดีจ้า รู้ว่ารอกันอยู่นะจ๊ะสำหรับลอสแอนเจลิส Lakers ในวันนี้นะครับ ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งเกมที่สนุกมากๆนะครับ เปิดเกมมาเนี่ยลอสแอนเจลิส Lakers เนี่ยเล่นไม่ดีเลยนะครับ turnover กระจุงกระจุยแล้วก็เล่นติดๆขัดๆเนี่ยทำให้มินนิโซตา Timberwolves เนี่ยออกนำไปก่อน แล้วก็นำห่างด้วยนำเป็นเกือบ 10 คะแนนนะครับ ก่อนที่ท้าย quarter 1เนี่ย Lakers เนี่ยจะไล่ตีตื้นขึ้นมา จน quarter ที่ 2 ตอนต้นเนี่ยที่มีออสตินลีฟมี Rui ฮาชิมุระเนี่ยได้มีโอกาสจากตามเป็นเกือบ 10 คะแนนเนี่ยได้พลิกกลับมานำนะครับ quarter 1เนี่ยไล่จนเสมอแล้ว quarter 2เนี่ยแซงได้ แล้วก็ quarter 2ช่วงท้ายเนี่ยเล่นกันไม่ดีลอสแอนเจลิส Lakers ในชุด2เนี่ยติดติดขัดขัดๆแล้วสุดท้ายเนี่ยโดยมินนิโซตา Timberwolves เนี่ยที่ทำอะไรก็ดีนะครับ คนที่เล่นดีเนี่ยในสายตาผมนะเป็นไมค์คอนลี่เป็นคายแอนเดอร์สันคอย run เกม จ่ายนอกเล่นในยิงนอก พามินนิโซตา Timberwolves เนี่ยใน quarter ที่2เนี่ยนำห่างเป็นเกือบ 10 คะแนนนะครับ ช่องว่างของคะแนนเนี่ยเป็น 10 คะแนน แล้วก็ พักครึ่งเนี่ยพอพักครึ่งปุ๊บมันมีกล้องเนี่ยจับไปอยู่ที่LeBronJames LeBronJames ก็ยังคุยเล่นได้อยู่อ่ะเราก็รู้สึกว่าใจชื้นว่าเฮ้ยเลบรอนยังอยู่ในบรรยากาศที่ดีเนอะเดี๋ยวมันก็คงจะไล่ได้ แต่ว่าพอเปิด quarter 3เท่านั้นแหละมินนิโซตา Timberwolves ยังนำห่างไปอีกนะครับ แล้วก็นำห่างสูงสุด 13 คะแนน ตอนนั้นเนี่ยใจคอเริ่มไม่ดีละ คิดว่าเฮ้ยหรือว่าเกมนี้น่าจะแย่ละ แล้วก็ จังหวะสำคัญถัดมาใน quarter 3เนี่ยมี anthonyDavis เนี่ยเขาโดดขึ้นมา rebound แล้วก็ลงมาชนกันเอง แล้วก็ล้มลงไปแล้วก็ไปกุมข้อเท้า ตอนนั้นเนี่ยผมคิดเลยนะ โอ้ตายละอันนี้คือเลิกเลยอันนี้คือแพ้ละ ถ้าไม่มีเดวิสเนี่ยคือเลิกไงนะผมไม่มีทางชนะเลย เพราะว่าวงใน Wolves เนี่ยเล่นได้ดี ถ้ามี anthonyDavis ยังเอาไม่ค่อยอยู่เลย ยิ่งเสียเดวิสไปนี้จบเลย กลายเป็นว่าช่วงเวลาที่เดวิสลงไปเจ็บข้อเท้าเนี่ย Timberwolves เขาเล่นเสียเอง2 play ติด จากช่องว่างประมาณ 10 คะแนนเนี่ยมันลดไปเหลือ 4-5 คะแนน และสุดท้ายเนี่ยเดวิสออกไปพักหวานเย็นลงมาหวานเย็นก็เล่นดี แล้วก็จุดเปลี่ยนของเกมเนี่ยมันมีการเปลี่ยนไมค์คอนลี่ออกไปพักตอน quarter 3เนี่ยลอสแอนเจลิส Lakers เนี่ยได้ run ยาวๆอีก 10 กว่าแต้ม จบ quarter 3จากที่นำตาม 10 แต้ม กลายเป็นลอสแอนเจลิส Lakers กลับมานำเกือบ 10 คะแนนนะครับ และเข้าสู่ quarter 4เนี่ยกลายเป็นลอสแอนเจลิส Lakers เล่นดีกว่าตลอดทั้ง quarter anthonyDavis สวมร่างทองนะครับ กดคะแนนแบบยับเลย quarter 4เนี่ยทำให้ลอสแอนเจลิส Lakers ชนะไปด้วยสกอร์ 123-111 นะครับ เป็นหนึ่งในเกมที่คุณภาพ 5 ดาวเหมาะแก่การดูนะ 5 ประเด็นเด่นหลังเกมนะครับ ทุกทีเนี่ยเรามักจะเลือกผู้เล่นที่ยอดเยี่ยม ผู้เล่นที่คอยเปลี่ยนเกมเกมนั้นลงมาพูดคุยกันนะครับ แต่เกมวันนี้ผมขอเลือกจังหวะที่มันเป็นจังหวะกระชากโมเมนตัมแล้วกัน จังหวะที่เกมมันเปลี่ยนไปเลยนะครับ ผมขอเลือกในช่วง quarter ที่3นี่แหละ quarter ที่3เนี่ยที่พวกเขาเนี่ย Timberwolves เนี่ยยังนำอยู่เป็น 10 แต้มนะลอสแอนเจลิส Lakers ก็พยายามตีตื้นมา แล้วก็anthonyDavis เนี่ยลงไปเจ็บข้อเท้า Timberwolves เล่นกันไม่ละเอียดเอง turnover เล็กๆ น้อยๆทำให้ Lakers เนี่ยได้แต้ม2 play ติด ตีตื้นมาเหลือ 4-5 คะแนน แล้วก็ช่วงท้าย quarter เนี่ย เขาเปลี่ยนเอาไมค์คอนลี่ไปพัก พอเปลี่ยนเอาไมค์คอนลี่ไปพักเนี่ย คนที่เล่นดีสุดๆของ Lakers วันนี้คนหนึ่งนะ นั่นคือเดนิสชูเดอร์ วันนี้เดนิสชูเดอร์ลงมาเล่นแบบสมบูรณ์แบบมาก เกมรับนะ คือต้องบอกว่ามันถ้าจะชมเนี่ย ผมชมเรื่องจุดเปลี่ยนใน quarter 3แล้วก็ต้องชม tactic ของโค้ชดาวินแฮมด้วย โค้ชดาวินแฮมเนี่ย quarter 1 quarter 2เนี่ยเขาปล่อยให้คายแอนเดอร์สันกับไมค์คอนลี่เนี่ยทำงานสะดวก พอ quarter ที่ 3 เนี่ยเขาเอาเดนิสชูเดอร์ไปไล่จับไมค์คอนลี่ตั้งแต่ค่อนบนสนามเลย ไม่ให้ไมค์คอนลี่ run เกมสะดวก ไม่ให้ไมค์คอนลี่เล่นกับสกรีนได้ เขาสู้สกรีนให้ไมค์คอนลี่เนี่ยได้เดินเกมยากๆหน่อยหนืดๆหน่อย พอเริ่มหนืดเนี่ยมันกลายเป็นว่า เกมรุกของ Timberwolves เนี่ยมันเริ่มติดขัดแล้ว พอติดขัดเนี่ย Lakers ก็ใช้เกมเร็วสวนกลับสวนกลับเพราะวูฟเนี่ยเขามักจะมีตัวใหญ่ 2 ตัวในสนาม อย่าง rudyGobert แล้วก็อีกคนนึงก็เป็นคาร์ลโทนี่ทาว Lakers เนี่ยจะไซส์เล็กกว่าและเล่นเกมเร็วได้ดีกว่า เขาใช้จังหวะตรงนี้แหละ run เกมนะครับทำให้ช่วง quarter ที่ 4 เนี่ย Lakers ใช้เวลา 6 นาที 49 วินาที run 24-2 จากตามเป็นเกือบ 10 คะแนนเนี่ยกลับมานำเป็น 90-83 ผมมองว่านี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญของเกมนะ และคนที่ต้องให้เครดิตเนี่ยเดนิสชูเดอร์นี่ก็เล่นดี แล้วก็อีกคนนึงก็ต้องให้เครดิตเขาคือโค้ชดาวินแฮม เราจะเห็นได้ว่าเขาเปลี่ยนแท็กติกเลยว่าเฮ้ยการ์ดต้องจับสูงขึ้น ให้เล่นยากขึ้น ไม่ต้องสู้สกรีนมากขึ้น ถ้ามีการ pick and roll เนี่ยเสร็จฝั่ง Timberwolves เขาให้ pick and roll ยากขึ้น แล้วก็ไล่ pressure แต่ด้านบนให้ทำลายเวลา shot clock เยอะๆที่ข้างบน จะได้มาเซตเกมฝั่ง Lakers ได้ช้าลง แล้วก็ถ้ามีการผิดพลาดเนี่ยเขาก็สวนกลับ อันเนี้ยผมมองว่าเป็น key สำคัญของเกมวันนี้นะ ที่ทำให้ลอสแอนเจลิส Lakers ชนะนะครับ ส่วนประเด็นที่ 2 เนี่ย จะเป็นใครไปไม่ได้เลยนะครับ จริงๆ เนี่ยเขาควรเป็น Man of the Match ด้วยซ้ำนั่นคือ anthonyDavis นะครับ ท่านผอของเราเนี่ยวันนี้มี 38 คะแนน 17 rebound เป็น ดอกจันเลยนะ ตรงนี้ดอกจันเลยนะ rebound เกมรุกเนี่ย 8 ครั้ง rebound เกมรุก rebound เกมรับ 9 ครั้ง แล้วก็มี assist assist ไม่มีเลย field goal โดยรวมยิง 26 ลง 15 anthonyDavis เนี่ย เน้นเลยนี่ <laughs> ขยับตัวมาเน้นเลย anthonyDavis เนี่ย คือตลอดทั้งเกมเนี่ย ประคับประคองเกมมาตลอด แล้ว quarter ที่ 4 เนี่ยเขามี 17 คะแนน ต้องบอกว่าแบบ ก่อนหน้านี้มันเคยมีเรามักจะพูดกันว่า เฮ้ย เดวิสเนี่ย เป็นหนึ่งใน top five ผู้เล่นของ NBA เขาสามารถสู้กับยานิสได้ สามารถสู้กับโจคิดได้ แล้วเกมวันนี้สิ่งที่เขาต้องเผชิญเนี่ย เขาต้องเล่นวงในสู้กับโกแบร์ ต้องมีคาร์ลแอนโทนีทาวคอยไล่ประกบ จาเดนแม็กดาเนียลได้ประกบ คือนี่คือผู้เล่นวงในที่เป็นระดับ top 10อะเป็นผู้เล่นวงในระดับ top 10มาไล่จับเขาอะ แต่ไม่มีใครเอาเขาอยู่เลย จะเป็นคาร์ลแอนโทนีทาวมาจับก็โดน หรือว่าจะเป็น rudyGobert เนี่ยที่เป็นผู้เล่นเกมรับยอดเยี่ยมเนี่ย เสร็จเขาหมดเขา fadeaway ยิงข้ามไปหยอด floater หาจังหวะกินฟาวล์แล้วก็เป็นคนแบกเกมทั้งเกม quarter ที่ 4 เนี่ย เรียกว่าเขา take เกมนั้นไปเลยก็ว่าได้ ผมมองว่ามันจะมีอยู่ play นึงเนี่ย มันจะมีคาวทาวยืนอยู่กับโกแบร์แล้วบอลมันกระเด้งห่วงอ่ะ ผมมองว่ายังไงก็ไม่มีทางไป rebound บอลได้ อยู่ดีๆเนี่ยเดวิดแม่งเหมือนซากุระงิอ่ะโดดมาตรงกลางฟึบเก็บบอลไปแล้วก็ซ้ำลงไป ผมมองว่าโอ้โห คือถ้าท่านผอเนี่ยไม่อยู่ในอาการบาดเจ็บนะ นี่คือหนึ่งในสุดยอดผู้เล่นนะ โค้ชดาวินแฮมเนี่ยก็ได้บอกว่าวันนี้ anthonyDavis เนี่ยเขามีความกระหาย มีความกระตือรือร้นในการเล่นเนี่ย สิ่งที่เพื่อนร่วมทีมรอบข้างต้องทำให้เขาเนี่ยก็คือเสิร์ฟบอลให้เขาเสิร์ฟบอลให้เขาเดี๋ยวเขาจะทะลุทะลวงเข้าหาห่วงเอง เขาจะเจาะพื้นที่วงในเอง แล้วก็อย่างที่เราเห็นกันว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันสำเร็จนะครับ ส่วน anthonyDavis เองเนี่ยเขาได้พูดถึงเกมวันนี้นะเขาบอกว่าตอนนี้ Lakers เนี่ยเหมือนปีนป่ายขึ้นมาอยู่ในโซน play in play off ได้แล้ว สิ่งที่เขาต้องการเนี่ยเขาต้องการเป็นเสียงรบกวนเขาใช้คำว่าน้อยนะแต่จริงๆมันก็คืออาจจะไปความหมายว่าเฮ้ยเขาอาจจะแบบคาดหวังแบบจะแบบเป็นหนึ่งในผู้ท้าชิงในปีนี้นะ แล้วก็โค้ชดาวินแฮมเนี่ยก็ยังพูดอีกว่าสำหรับ anthonyDavis เนี่ยเป็นเหมือนผู้นำของทีมเกมนี้จริงๆ แล้วเรบอนเนี่ยก็ได้บอกว่าเลบอนนะก็ได้พูดเสริมว่าทุกวันวันนี้เกมวันนี้ไม่มีอะไรยากเลย ทุกคนเนี่ยก็คือแค่กระโดดขึ้นหลังให้เดวิดแบกเกมนี้ไปนะ แล้วก็สุดท้ายเดวิดนี่ก็คือสมบูรณ์แบบนะครับ ถ้าเขาไม่มีอาการบาดเจ็บอ่ะ ผมมองว่าเขามีโอกาสลุ้น MVP แบบไม่ยากเลยนะ ดูสถิติที่เขาทำเนี่ย แล้วก็ไม่ได้ทำยากด้วยทำแบบ ไม่ฝืนไม่ปั๊มสถิติด้วยซ้ำไอ้30 กว่าคะแนน 10 กว่า rebound เนี่ย เล่นตามจังหวะล้วนๆนะ แล้วก็คุณภาพในการเล่นเนี่ยสูงมากๆนะครับ แล้วก็ประเด็นที่ 3 ประเด็นที่ 3 นะครับ คนที่ต้องชื่นชมเนี่ย ผมวันนี้นะ วันนี้ที่ผมชอบมากๆนะ จะเป็นเดนิสชูเดอร์นะ มี 15 คะแนน มี 6 assist ลงมาเล่นเกมรับไล่ป้องกันไมค์คอนลี่ ผมมองว่าเป็น key man สำคัญของเกมเลยก็ว่าได้ แล้วก็จาเรตแวนเดอร์บิลเกมนี้ก็เนี่ย2เกมแล้วนะจาเรตแวนเดอร์บิลเนี่ยพอเลบอนกลับมาเนี่ย ผมถึงบอกว่า ให้สังเกตกันดู พอเลบอนกลับมาเนี่ยแวนเดอร์บิลเนี่ยเกมรุกจะดีขึ้น วันนี้แวนเดอร์บิลเนี่ยมี 12 คะแนน มี 5 rebound เป็นคนคอยไล่ประกบคาร์ลแอนโทนีทาวน์ในตอนแรก ก็พอถูทีถูพอถูไถนะ แล้วก็ไปประกบ anthonyEdwards ก็ทำให้ anthonyEdwards เนี่ยหายไปจากเกมเลย แล้วก็อีกจุดนึงเนี่ย ผมดูเนี่ย อันนี้ความเห็นส่วนตัวนะ เวลาผมดูจาเรตแวนเดอร์บิลเล่นเนี่ยเวลาเขาข้ามเข้าไปเนี่ยข้ามเข้าไปวางเนี่ย พอวางไม่ลงเนี่ยเขาจะแบบจานจานอยู่อย่างเงี้ยแบบจานไม่ได้ฟาวอะจานอยู่อย่างเงี้ย เราดูแล้วก็หงุดหงิดแบบบางทีแบบ ไม่ต้อง คือบางทีเนี่ยไอการทำแบบนี้มันเสียสมาธิในเกมเงี้ยเขาไม่ได้เป็นซูเปอร์สตาร์เบอร์ใหญ่แบบโวยอย่างเงี้ยมันไม่ค่อยมีผลหรอกแล้วก็จังหวะบางลูกเนี่ยมันก็ผิดจังหวะจริงๆอ่ะผมอยากให้เขา มันอาจเสียงผมอาจจะไปไม่ถึงหรอกผมอยากให้เขาเลิกโวยวายแล้วก็โฟกัสอยู่ในเกมโฟกัสอยู่ในเกมผมรู้สึกว่าไอการที่โวยวายกับผู้ตัดสินมากๆเนี่ยหลายต่อหลายเกมเนี่ยมันทำให้ตัวเขาเองเนี่ยหลุดออกจากเกมนะอันนี้มุมมองส่วนตัวที่มีต่อเขานะส่วน LeBronJames วันนี้มี18คะแนน10 rebound นะครับแล้วก็มี6 assist เลบรอนเนี่ย สถิติก็ยังสวยอยู่นะครับลงมาเล่นในเกมเนี่ยก็เป็นตัวเชื่อมที่ดีจบสกอร์จังหวะสำคัญก็ยังทำได้อยู่นะครับแต่ว่าในช่วงเวลาช่วงแรกๆเนี่ยเขาลงมาแล้วทีมโดน run เนี่ยแฟนๆเกรียนคีย์บอร์ดก็บอกโอ้ยลงมาทีมโดน run ตลอดนะแต่ผมมองว่าเลบรอนเนี่ยยังเป็นส่วนสำคัญในเกมวันนี้นะแล้วก็อย่างจุดหนึ่งที่อยากให้สังเกตเนี่ยเวลาเกมป้องกันเนี่ยโซนมันหมุนมัน rotate เลบรอนเนี่ยเขาคอยซ้อนที่ห่วงให้ได้อีกหนึ่งคนพอไซส์มันเป็นแวนเดอร์บิลเป็นเดวิดเป็นเลบรอนเนี่ยมันจะป้องกันได้ดีขึ้นมันจะมีการหมุนป้องกันใต้ห่วงเนี่ยทำได้ดีกว่าเดิมนะผมมองว่าจุดนี้ยังต้องชื่นชมป๋าอยู่นะครับส่วนออสตินลีฟเนี่ย เอาพูดตรงๆเลยความรู้สึกตอนนั่งดูเนี่ยความรู้สึกว่าเฮ้ย ทำไมมันแบบมันไม่ค่อยมีบทบาทอะบทบาทมันน้อยลงไปเยอะอะมันไม่ค่อยได้อยู่กับบอลเนี่ยแต่ว่าจังหวะเขายิง3แต้มโล่งๆได้ยิงโล่งๆเรียกเก็บฟาวล์มีให้เห็นอยู่เป็นระยะแล้วก็จังหวะ run เกมเนี่ยอาจจะไม่ลื่นเหมือนเดิมแต่สรุปดูสถิติตอนท้ายเนี่ยมี15คะแนนมี2 assist มี6 rebound field goal โดยรวมอยู่ที่ 44% ถ้าภาพรวมเนี่ยมันสอบผ่านแต่ว่าในเกมเนี่ยมันมีผลกระทบต่อทีมไม่ได้เยอะเหมือนตอนช่วงก่อนหน้าที่ไม่มีเลบรอนนะไม่ได้เกี่ยวกับเลบรอนนะหมายถึงว่าพอเป็นตอนนี้บทบาทเขาลดลงแล้วเขาไม่ได้เป็นตัวนำแล้วเขาเป็นตัวเสริมตัวมือ3มือ4แล้วถามว่าทำได้ดีไหมผมมองว่าถ้าตามเนี้ยก็คือยังทำได้ดีนะส่วนดีโลเนี่ยชมบ่อยแล้ววันนี้ก็เล่นได้ตามมาตรฐานนะครับสำหรับดีแอนเจโล รัสเซลมี12คะแนนมี10 assist ยังเป็นส่วนสำคัญของทีมนะสิ่ง2ประเด็นหลักๆเนี่ยที่ต้องเน้นกันละก็คืออีกประเด็นเนี่ยวันนี้มีเรื่องชื้นใจนิดนึงมาลิกบิสลี่ลงมาประมาณ10นาทียิง3แต้มไป3ลูกได้ไป9คะแนนนะครับถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะที่มือ3แต้มของเราเนี่ยกลับมาทำการอีกครั้งหนึ่งอีกหนึ่งประเด็นเกมที่แล้วฝากไว้ผมบอกว่าเฮ้ยฝากไว้หน่อยเถอะ ไอ้ Rui ไฮชิมุระเนี่ยมันเล่นดีกว่าทอยบาวนะมันน่าจะได้เวลาเพิ่มขึ้นเหมือนเสียงของเราเนี่ยมันไปถึงเขานะครับเกมวันนี้ Rui ไฮชิมุระได้เล่น21นาที field goal โดยรวมยิง4ลง1เขาเก็บไป4คะแนนแต่ว่าเขา rebound ถึง6ครั้งแล้วก็มี1 assist แล้วก็แม้ว่าสถิติที่พูดมาเนี่ยมันจะดูไม่สวยนะแต่ถ้าคุณดูในเกมจริงๆเนี่ยโดยไม่สนสถิติเนี่ยคุณจะเห็นเลยว่าพอ Rui ไฮชิมุระลงมาเนี่ย Lakers เกมจะดีขึ้น Rui ฮาชิมุระป้องกันคาร์ลแอนโทนีทาวได้ จับป้องกันคาร์ลแอนโทนีทาวได้ไซส์ไม่เสียเปรียบ น่าตกใจมาก เกม rebound ทำได้ดี การขึ้นลงทำได้ดีมาก จังหวะจบสกอร์มีให้เห็น ผมเลยมองว่าเขามีประโยชน์ต่อทีม แล้วทอยบาวเนี่ย วันนี้ถูกลดเวลาไปเหลือ 8.5 นาทีนะครับ 8 นาที 51 วินาที ไม่มีผลต่อเกมอะไรสักอย่างเลย มีฟาวล์1ครั้ง0ได้ยิง 1 ทีไม่ลงแล้วก็มี0คะแนนนะ ก็ถือว่าภาพรวมเนี่ยก็เป็นทีมที่ดูดีขึ้นนะครับในสายตาเรานะ อ่ะประเด็นที่ 4 ขอพูดถึงเจ้าพระเจ้าบ้านอย่าง Timberwolves บ้าง Timberwolves เนี่ย คือไม่ได้ดูบ่อย เราก็รู้สึกว่าด้วยการทำข่าวหรือว่าติดตามมาตลอดเนี่ย เราคิดว่าทีมทีมนี้มันต้องขับเคลื่อนด้วยซูเปอร์สตาร์มันต้องขับเคลื่อนด้วย rudyGobert ต้องขับเคลื่อนด้วยคาร์ลแอนโทนีทาวต้องขับเคลื่อนด้วย anthonyEdwards แต่แล้วเนี่ย วันนี้ในช่วงครึ่งแรกที่เขาเล่นดีกว่าลอสแอนเจลิส Lakers เนี่ยสามดารานำเนี่ยไม่ใช่แกนหลักของทีมเลยนะ คนที่เล่นดีในความรู้สึกของผมนะ นั่นคือไมค์คอนลี่ คือไมค์คอนลี่ครึ่งแรกเนี่ย ปั่นป่วนมากมี 15 คะแนน field goal โดยรวมอยู่ระดับ 60 กว่าเปอร์เซ็นต์ด้วยซ้ำข้ามมา floater ยิง 3 คะแนน คอย pick and roll เรียกว่าเป็นตัวขับเคลื่อนเกมเลยก็ว่าได้ รวมถึงอีกคนนึงที่ผมชอบเนี่ย นั่นคือคลายแอนเดอร์สัน คลายแอนเดอร์สันเนี่ยเหมือนเป็น forward ที่ดูไม่น่าจะเล่นเก่งอะ่ะ ดูไม่เก่งอะ่ะ แต่ว่าเล่นจริงอะ่ะแม่งมีประโยชน์ชิบหายมันต่อเกมได้ มันจบสกอร์ได้ มันเชื่อมเกมได้ เล่นเกมรับดี คือดูคลายแอนเดอร์สันเล่นแล้วอยากได้มาอยู่ทีมตัวเองเลยอ่ะ เพราะว่ามันเป็น forward ตัวเชื่อมที่ดีอ่ะ คือมันใกล้เคียงกับสมัยก่อนที่เรามีลามาโอดมเป็นตัวเชื่อมอ่ะ มันอาจจะไม่เหมือนกันซะทีเดียวนะ แต่เขาเป็นตัวสำรอง เป็นตัวจริงตัวสำรองที่ดีมากๆเลยอ่ะ คอยจบสกอร์ได้ยิง 3 แต้มได้ 2 แต้มได้ป้องกันได้ ครบทุกมิติ ผมมองว่า Timberwolves ที่นำตอนแรกเนี่ย เพราะ 2 ตัวนี้เป็นหลัก แล้วก็จาเดนแมคดาเนียลยิง 3 แต้มลงเล่นเกมรับได้ กลายเป็นว่าคนขับเคลื่อนทีมเนี่ย กลายเป็น 3 ผู้เล่นที่เป็นตัวประกอบ พออย่างที่เห็นน่ะ พอเปลี่ยนไมค์คอนลี่ออกทีมโดน run แล้วก็Timberwolves เนี่ยผมก็เกิดคำถามนะ เกิดคำถามว่า ตอนนี้คือคาร์ลแอนโทนีทาวกับrudyGobert เนี่ยสื่อต่างประเทศเนี่ยบางสื่อเนี่ยก็มองว่าเป็น trade ที่แย่นะ มันก็เห็นด้วยนะrudyGobert เนี่ยถ้าไม่มีไมค์คอนลี่คอยเปิดป้อนบอลให้เนี่ยเขาก็ทำอะไรไม่ได้ วันนี้มี 14 แต้มมี 11 rebound เกมป้องกันก็เอาเดวิดไม่อยู่คาร์ลแอนโทนีทาวพอมีrudyGobert ค้ำในแล้วเขาจะไปค้ำอีกคนนึงก็ไม่ได้ เขาต้องดีดมาเล่นวงนอก กลายเป็นศักยภาพเขาเนี่ยก็ลดทอนลงไปอีก field goal เขาได้ 44%เขามี 23 แต้มก็จริง แต่ว่าอีกจุดหนึ่งเนี่ยนั่นคือ anthonyEdwards anthonyEdwards เนี่ยโอ้โห คือ คือจุดหนึ่งที่ผมสงสัยว่า Wolves เนี่ยใครมันเป็นเบอร์หนึ่งของทีมกันแน่คาร์แอนโทนีทาวหรือ anthonyEdwards บางเกมก็เหมือนจะเป็นเอ็ดเวิร์ดบางเกมก็จะเป็นเหมือนคาร์แอนโทนีทาวแล้วก็ตอนท้ายเกมอ่ะถ้าคุณดูสดนะ มันจะมีแต้มห่างกันประมาณ 7-8 แต้มอ่ะ anthonyEdwards ไล่ยิง 3 แต้มยับเลย ยิงว่าวยิงไม่โดนห่วง ยิงเบี้ยวแบบ แล้วเรารู้สึกว่ามวลในสนามอ่ะมันแบบเฮ้ยทำอะไรวะ แล้วแบบเพื่อนยังไม่พร้อมจะ rebound ไม่พร้อมอะไรไอ้นี่ยิงยิงยิงจนแบบ เพื่อนไม่เล่นเกมรับแล้ว เกมมันก็ปล่อยเบอร์ไปเลย ผมเลยมองว่าผมเดาไม่ออกว่า anthonyEdwards หรือคาร์ลแอนโทนีทาวเนี่ยเป็นมือหนึ่งกันแน่นะ อันนี้ต้องไปเคลียร์ให้ชัดนิดนึงนะ แล้วก็ประเด็นอื่นๆที่มีอยู่นะครับ ตอนนี้ลอสแอนเจลิส Lakers ขึ้นที่ 7 เรียบร้อยแล้ว ข้อสุดท้ายสถิติภาพรวมเนี่ย วันนี้ Lakers rebound ได้ดีกว่านะ แม้จะเจอทีมผู้เล่นตัวใหญ่เขา rebound 53 ครั้ง Timberwolves 39 ครั้ง assist Lakers ทำดีกว่ามี 28 ครั้ง ส่วน Timberwolves 25 ครั้ง steal 10 ครั้งเท่ากัน Lakers บล็อกมากกว่า 5 ครั้ง turnover 16 ครั้งเท่ากัน ผมมองตลอดนะครับว่า key สำคัญเนี่ย ถ้า Lakers จะชนะเนี่ย1ต้อง rebound ดีกว่าเขา2 turnover อย่ามากกว่าเขา เกมนี้ turnover 16 ครั้งเท่ากัน ตอนท้าย Wolves มา turnover เยอะถือว่าใช้ได้ 3 แต้ม Lakers มี 40%ลูกโทษอยู่ในระดับ 80%ก็ยังถือว่าทำได้ดีนะครับ แล้วก็เกมที่มันเด่นๆเนี่ยนั่นคือเกม fast break ของ Lakers วันนี้ fast break ของ Lakers เนี่ยทำการไปถึง 29 คะแนน และแต้มวงในถึง 64 คะแนนนะครับ ภาพรวมเนี่ยก็เป็นหนึ่งเกมที่ชื่นมื่นนะครับ แล้วก็มีจุดสังเกตหลายๆ ต่อหลายจุดนะ น่าจะ อีก 5 เกมที่เหลือของ Lakers เนี่ย เจอคลิปเปอร์ไม่รู้มีพอจอร์หรือเปล่าก็ถือว่าเป็นเกมที่น่าลุ้นนะฟีนิกซ์ซันมี KD กลับมาแล้วไม่รู้จะเป็นไง ถ้าเก็บเกมที่ควรจะชนะได้หมดเนี่ย น่าจะเข้า play-in แหละ แต่จะเข้าแบบไหนเนี่ย ก็เดี๋ยวว่ากันนะครับ แล้วก็สรุปสุดท้ายนะครับ มีอีกหนึ่งประเด็นที่อยากพูดถึงนะครับ นั่นคือ แถมแล้วกัน เป็นรองเท้าเนี่ย วันนี้นะครับ anthonyDavis เนี่ย anthonyDavis เขาใส่เลบอน 20 สีนี้เลย ผมมองว่าหลายผมคุยกับเพื่อนที่เป็นพวกนักรีวิวรองเท้าอยู่สักพักแล้ว ผมมองว่ารองเท้าเลบอน 20 เนี่ย น่าจะมีผลที่ทำให้anthonyDavis เนี่ย บาดเจ็บน้อยลงกว่าปีที่ผ่านมา โดยการที่มันเป็นรองเท้าที่มัน support ด้วยแล้วก็เคลื่อนไหวดีด้วย แล้วก็ทุกทีเขาใส่โคบี้เนี่ย มันอาจจะมี cushion ไม่แน่นเท่าเลบอน พอใส่เลบอนเนี่ย การรองรับแรงกระแทกเนี่ยมันมากกว่าโคบี้ บางทีเนี่ยที่เดวิสยังยืนยาวถึงท้ายฤดูกาลได้เนี่ย ก็อาจจะเป็นเพราะเลบอน 20 ตัวนี้ก็เป็นได้นะ วันนี้เขาใส่สีนี้ด้วย สีนี้เป็นสีที่น่าจะเป็นสีที่สวยที่สุด ที่ผมเห็นมาในไทยนะ ก็เป็นหนึ่งคู่ที่โอเคเลย แล้วก็อีกหนึ่งจุดสังเกตนะครับ LeBronJames เนี่ย พอช่วงหลังเนี่ย เขาไปใส่เลบอน Next Gen แทน ไอเลบอน Next Gen เนี่ยผมกำลัง blend in ตัวเองเข้ากับรองเท้าอยู่ ถ้าใครอยากฟังรีวิวหรืออยากให้ทำรีวิวเนี่ยคอมเมนต์บอกมาเดี๋ยวจะหาเวลาทำรีวิวให้นะครับ แล้วก็รองเท้าทั้ง2คู่นะ ขอบคุณร้าน Slammer นะครับที่ส่งมาให้ test กันขอบคุณมากๆนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากสุดท้ายของสุดท้ายจริงๆก็ช่วงนี้ยอดวิวตกต่ำเหลือเกินนะครับ ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับ กดไลค์กดแชร์บอกเพื่อนกดเอาลิงก์ไปแปะที่ไหนก็ได้ช่วยกันนะครับ ถือว่าช่วยผมอีกหนึ่งแรงนะครับ ก็ไปด้วยกันครับ เรายังยืนหยัดจะทำต่อไปนะครับ เพราะว่าใกล้จะเพย์ออฟแล้วจะได้ดูบาสสนุกขึ้นนะครับ วันนี้ลาแล้วครับ ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ที่ยังช่วยกันดูช่วยกันกดไลค์ช่วยกันกดคอมเมนต์พูดคุยนะครับ ขอบคุณจริงๆนะครับ ในช่วงเวลาอย่างนี้ก็ต้องช่วยกันนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ